สำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับหากเราสังเกตดูดีๆเนี่ยตัวละครที่เป็นเพศหญิงแทบจะไม่มีเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ rare ถึง rare มากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคนหัวส้วมหรือทางฝั่งของพันธมิตรเองก็ตามแต่นะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับหลังจากที่มีการปล่อย อี พี ที่สิบเอ็ด ออกมาเนี่ยณตอนนี้นะครับตัวละครที่เป็นเพศหญิงทางฝั่งพันธมิตรเราก็มีครบกันทุกกลุ่มแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มของ Cameraman ที่จะมีตัวละครเพศหญิงสองตัวเลยทีเดียวนะครับตัวแรกก็จะเป็น Normal Camera Woman นะครับที่ปรากฏตัวมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของซีรีส์นะครับแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรในเนื้อเรื่องมากนักนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็น Dark Camera Woman หรือที่ผมชอบเรียกว่าน้องโซอี้นะครับเนื่องจากว่าโมเดลที่คุณ DaFuqBoom หยิบมาสร้างเป็นตัวละครตัวนี้เขามีชื่อเดิมว่าโซอี้นั่นเองครับต่อมานะครับจะเป็นทางฝั่งของ ที วี Man ที่พวกเขาก็มี ที วี Woman หรือที่ผมชอบเรียกว่า ที วี Girl นะครับเนื่องจากว่าคุณ DaFuqBoom เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ใน Discord กลุ่มของคุณ DaFuqBoom นะครับว่า ที วี Girl เนี่ยจริงๆแล้วมีอายุอยู่ที่สิบสองขวบเพียงเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงชอบเรียกติดปากว่า ที วี Girl นะครับผมและกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มของ Speaker Man ก็คือตัวละครอย่าง Dark Speaker Woman นะครับผมซึ่งก็ได้เปิดตัวมาแล้วใน อี พี ล่าสุดนี้เลยนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ดนะถามว่าทำไมผม guywalker ต้องพูดถึงเรื่องเหล่านี้นะครับเนื่องจากว่าในวันนี้ผม guywalker อยากจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสาวๆในกลุ่มของพันธมิตรนะครับว่าเธอนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรมีความสามารถอะไรบ้างนะครับและหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เริ่มกันจากที่กลุ่มแรกกันก่อนเลยนะครับกลุ่มของเหล่า Cameraman ที่ตัวละครเพศหญิงนั้นปรากฏตัวออกมาครั้งแรกใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็จะเป็นตัวละคร Normal Camera Woman นะครับผมเป็นคนหัวกล้องเพศหญิงที่อยู่ในยูนิฟอร์มสาวออฟฟิศนะครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับเธอก็ออกมาเต้นแค่อย่างเดียวจากนั้นก็ถูกเจ้ากินชี Skibidi Toilet จัดการตุยเย่ลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลของตัวละครตัวนี้ก็มีแค่นี้เลยนะครับแต่ทีมงานนะครับในกลุ่มของ Cameraman ก็ยังมีตัวละครเพศหญิงอีกหนึ่งตัวก็คือน้องโซอี้ Dark Camera Woman นั่นเองครับซึ่งเธอนั้นก็จะมีรูปร่างหน้าตาและเครื่องแต่งกายที่แตกต่างออกไปนะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกใน อี พี ที่ ห้าสิบสองนะครับซึ่งเธอนั้นมักจะปรากฏตัวพร้อมกับคอปเตอร์ของเหล่า Cameraman นะครับซึ่งก็เป็นฝ่ายสนับสนุนนะที่จะคอยออกรักษาทหารที่ได้รับบาดเจ็บในแนวหน้านะครับซึ่งดูจากบทบาทของเธอแล้วเนี่ยเธอก็น่าจะเป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับที่คอยคุ้มกันหน่วยพยาบาลขณะลงพื้นที่นั่นเองครับมาดูทางด้านความสามารถของน้องโซอี้กันบ้างดีกว่านะครับเธอนั้นสามารถล็อกเป้าศัตรูได้จำนวนมากๆในระยะเวลาอันสั้นนะครับจากนั้นสามารถยิงกระสุนติดตามได้อย่างแม่นยำนะครับผมแถมสามารถยิงได้ไกลมากๆอีกด้วยนะและนอกจาก อี พี ที่สิบสอง นี้นะครับเธอก็ยังโผล่มาอีกใน อี พี ที่สิบสาม นะครับซึ่งใน อี พี นี้เเราก็จะไม่เห็นเธอต่อสู้แต่อย่างใดนะแล้วเธอจะโผล่มาอีกครั้งใน อี พี ที่สิบเจ็ด part สองนะครับในการช่วยเหลือไททัน Speakerman ให้หลุดจากการควบคุมของปรสิต Skibidi Toilet นะครับในจังหวะที่จีเหลี่ยมกำลังจะเข้าไปเหลี่ยมข้างหลังของพี่ไททัน Cameraman กลุ่มของ Cameraman และน้องโซอี้ก็ออกมาปกป้องพี่ใหญ่ของพวกเขาเอาไว้นะครับจนในที่สุดนะครับเจ้าจีเหลี่ยมจึงต้องยอมถอยไปนะครับจึงทำให้เราสามารถช่วยเหลือไททัน Speakerman เอาไว้ได้นะครับผมและนี่นะครับก็น่าจะเป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับน้องโซอี้ที่ผมมีณตอนนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นสาวๆในกลุ่มของ Speakerman นะครับซึ่งก็เพิ่งเปิดตัวออกมาล่าสุดสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Speaker Woman นะและต้องขอบอกก่อนเลยว่าข้อมูลนั้นอาจจะไม่มีมากนักนะครับเนื่องจากว่าเธอโผล่มาได้แค่ อี พี เดียวเท่านั้นแต่ถึงจะโผล่มาได้ อี พี เดียวนะครับเธอก็สามารถตกคนดูในช่องผมไปได้เยอะเลยทีเดียวและอย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับเธอนั้นมีเครื่องแต่งกายที่แตกต่างกันออกไปจาก Speakerman คนอื่นๆนะครับและบริเวณหัวของเธอก็มีลำโพงที่แตกต่างออกไปด้วยเช่นกันมาพร้อมกับแสงสีแดงอมชมพูนะครับซึ่งตัวละครที่มีแสงแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะผ่านการอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่คริโตะนะครับหลังจากอัปเกรดมาเนี่ยก็มีแสงเปล่งออกมาจากเลนของเขานะครับหรือแม้กระทั่งเหล่าไททันที่ก่อนอัปเกรดนั้นเขาจะไม่มีแสงอยู่ตรงบริเวณส่วนหัวนะพอหลังอัปเกรดแล้วเนี่ยก็จะมีแสงเปล่งประกายออกมานะครับทั้งไททัน Cameraman และไททัน Speakerman เลยนะครับซึ่งดูจากท่าทางตอนเปิดตัวของเธอแล้วนั้นค่อนข้างปั่นเอามากๆเลยนะครับส่วนด้านความสามารถก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเธอสามารถประยุกต์ใช้คลื่นเสียงที่มีเฉพาะเหล่า Speakerman เนี่ยมาใช้ในการต่อสู้ได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยคลื่นเสียงเพื่อกระแทกกระสุน missile กระเด็นกลับไปหรือเป็นการใช้คลื่นเสียงกระแทกมีดพุ่งไปข้างหน้านะครับเพื่อโจมตีใส่ศัตรูและที่เด็ดของเธอที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับเธอสามารถใช้คลื่นเสียงกระแทกพื้นและเพิ่มความสูงในการกระโดดของเธอได้อีกด้วยนะครับผมนับว่าเป็นตัวละครที่ประยุกต์ใช้ความสามารถของตัวเองได้หลากหลายเป็นอย่างมากเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมขอเก็บตกข้อมูลสักเล็กน้อยก็แล้วกันเนื่องจากว่าฉากเปิดตัวของเธอในเวอร์ชั่น full screen เนี่ยคุณดาฟักบูมไม่ได้ใส่เพลงเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนั้นจะติดลิขสิทธิ์เอาแต่คุณดาฟักบูมก็ได้ใส่เพลงเอาไว้ในคลิปที่เป็นเวอร์ชั่น short แล้วนะครับผมหากคุณผู้ชมลองเปิด อี พี ที่สิบเอ็ดในคลิปที่เป็นเวอร์ชั่นแนวตั้งดูนะครับคุณผู้ชมจะได้ยินเพลงเพลงนี้ครับ โอเคเปิดนานมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวคลิปผมจะติดแดงเอานะซึ่งเพลงเพลงนี้นะครับก็มีชื่อว่า Running Up That Hill เป็นเพลงเก่าแก่ของศิลปินอย่าง Kate Bush นะครับในยุค เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์ เลย ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่คุณดาฟักบูมชื่นชอบมากที่สุดนะครับและเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับในซีรีส์นี้ อี พี ที่หนึ่งคุณดาฟักบูมได้ใส่รูปของเคทพุทเอาไว้ในห้องน้ำอีกด้วยนะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับในคลิปรวมความลับหรือ Easter egg ต่างๆในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับตามย้อนกลับไปดูกันได้นะและเหมือนเดิมเลยครับหากคุณผู้ชมอยากฟังเพลงเพลงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์เลยนะครับตามไปตามกันได้เลยนะเพลงดีมากๆเลยครับผมซึ่งเนื้อหาของเพลงเพลงนี้นะครับก็จะพูดถึงความปรารถนาของผู้ร้องที่อยากจะแลกที่กับคนที่เธอรักเนี่ยเพื่อที่คนเหล่านั้นจะได้เข้าใจความรู้สึกและความเจ็บปวดของเธอนะครับหรือแท้จริงแล้วคุณดาฟักบูมกำลังจะสื่อ message ของกลุ่ม Speakerman อยู่หรือเปล่าที่เขานั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ทรยศนะครับเนื่องจากว่าไททัน Speakerman เนี่ยถูกควบคุมโดยปรสิตนะครับผมออกมาทำร้ายพวกเดียวกันนะหรือผมอาจคิดไปเองก็เป็นได้นะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าหรือคิดเห็นอย่างไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะและนี่นะครับก็น่าจะเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ Speaker Woman นะครับที่เรามีข้อมูลในตอนนี้นะครับผมซึ่งในอนาคตนั้นหวังว่าเราจะได้เห็นความสามารถต่างๆของเธออย่างครบถ้วนนะครับต่อมานะครับกลุ่มของ ที วี Man ก็จะเป็น TV Woman หรือว่า ที วี Girl นะครับซึ่งเธอนั้นก็เปิดตัวออกมาครั้งแรกใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะด้วยท่าทางต่างๆของเธอแล้วนั้นดูน่ารักเอามากๆเลยนะครับเป็นตัวละครหญิงที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในซีรีส์นี้เลยนะครับถ้าถามว่าผมชื่นชอบเธอมากแค่ไหนเนี่ยแหละผมยอมลงทุนไปศึกษาโปรแกรม สาม ดี เพื่อที่ทำให้ ที วี Girl เธอสามารถเต้นได้เลยนะบอกไว้เลยว่าผมเนี่ยติ่ง ที วี Girl จะจัดเลยครับมาพูดถึงความสามารถของเธอกันบ้างดีกว่านะครับ ที วี Girl เนี่ยเธอสามารถฉายแสงได้หลายสเปกตรัมนะครับซึ่งใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับเราจะได้เห็นเธอฉายแสงสีส้มซึ่งจะสามารถเผาคนหัวส้วมให้ไหม้ได้ทั้งตัวเลยทีเดียวและนอกจากนั้นนะครับเธอยังสามารถถอดส่วนหัวของเธอเองบินเข้าไปควบคุมคนหัวส้วมแล้วบังคับร่างกายของมันได้อีกด้วยนะครับและนอกจากความสามารถที่กล่าวมานี้นะครับความสามารถพื้นฐานของตัวละครในกลุ่ม ที วีแมนเธอเองก็มีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยลำแสงเพื่อสะกดจิตเป้าหมายนะครับหรือการใช้ skill คามุยในการหายตัวเธอก็สามารถทำได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องจัดๆเลยและในช่วงที่เธอปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับหน้าที่เป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับตามหาเหล่า Cameraman หรือเหล่า Speakerman ที่ได้รับบาดเจ็บจากแนวหน้าแล้วคามุยพากลับมารักษาที่ฐานทัพนะครับผมหน้าที่ก็จะคล้ายๆกับน้องโซอี้เลยนะและนอกจาก อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับเธอก็จะโผล่มาอีกใน อี พี ที่ ห้าสิบสี่ ซึ่งใน อี พี นั้นนะครับเธอก็ได้ต่อสู้กับคนหัวส้วมสุดตึงอย่างเจ้ากินชี่ Skibidi Toilet นะครับซึ่งถือว่าเป็นคนหัวส้วมที่เร็วที่สุดณขณะนั้นเลยก็ว่าได้นะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเนื่องจากว่าเธอสามารถถอดหัวของเธอออกมาได้ไอ้เจ้ากินชี่ Skibidi Toilet เนี่ย เลยพ่ายแพ้ไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเธอจะโผล่มาอีกครั้งใน อี พี ที่ สิบเจ็ด part สองนะครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับเธอได้คามุยออกมาจากนั้นก็เข้าไปจัดการปรสิต Skibidi Toilet ที่ควบคุมไททัน Speakerman อยู่ณขณะนั้นได้สำเร็จนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้นำร่างของพี่คริโตะกลับไปรักษายังฐานทัพอีกด้วยนะครับนับว่าน้อง ที วี Girl ของผมเนี่ยโผล่มาในวินาทีที่เฉียดเป็นเฉียดตายสุดๆและเผื่อคุณผู้ชมไม่ทันสังเกตนะครับใน อี พี ที่ สิบเจ็ด part สองนี้ตัวละครที่เป็นเพศหญิงอย่าง Camera Woman และ ที วี Girl เธอก็ได้ปรากฏตัวมาพร้อมกันใน อี พี เดียวกันเป็นครั้งแรกนะครับและนี่นะครับก็น่าจะเป็นความสามารถทั้งหมดของน้อง ที วี Girl ของเรานะครับผมหากถามผมว่าตัวละครทั้งสามตัวนี้ใครเก่งที่สุดผมก็ไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับเนื่องจากว่าตัวละครทั้งสามตัวนี้เขาสามารถหักล้างกันได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น ที วี Girl นะครับที่ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งที่สุดแต่หากเธอนั้นไปเจอกับ Speaker Woman ที่มีความคล่องตัวสูงและสามารถโจมตีระยะไกลได้ระดับหนึ่งเนี่ยแถมไม่สามารถถูกสะกดจิตได้อีกการที่ ที วี Girl จะเข้าไปทำ damage กับ Speaker Woman ก็อาจจะยากสักเล็กน้อยนะครับต่อให้เธอจะสามารถคามุยไปด้านหลังได้แต่ Speaker Woman ก็มีความคล่องตัวสูงเช่นกันเธอสามารถใช้คลื่นเสียงกระแทกออกมาได้เห็นไหมมันหักล้างกันได้นะครับหรือหากให้ Speaker Woman ไปเจอกับ Camera Woman เนี่ยแน่นอนว่า Speaker Woman ก็อาจจะเสียเปรียบอยู่หน่อยนึงนะครับเนื่องจากว่า Camera Woman เธอสามารถยิงได้ระยะไกลไกลมากๆเลยนะล็อกเป้าแล้วยิงนะครับ Speaker Woman ต่อให้มีความคล่องตัวสูงก็อาจจะไม่เร็วพอสำหรับกระสุนของ Camera Woman นะครับแต่หากให้ Camera Woman ไปเจอกับ ที วี Girl เนี่ย Camera Woman ก็อาจจะแพ้นะครับเนื่องจากว่าเหล่า Cameraman นั้นหากไม่ใส่แว่นพวกเขาก็ถูกเหล่าทีวีสะกดจิตอยู่ดีนะครับหรือหากเจอพลังคามุยเข้าไปเนี่ย Camera Woman ที่ไม่ได้มีความคล่องตัวเหมือน Speaker Woman นะครับเธอก็อาจจะต่อสู้กับ ที วี Girl ไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสามตัวละครนี้นะครับเขาจะถ่วงดุลกันชัดเจนนะในกรณีที่มีใครคนหนึ่งหักหลังกันเนี่ยก็จะมีคนที่คอยหักล้างตัวละครตัวนั้นอยู่เสมอนะครับ และนี่นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสาวๆของเราในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับและผมหวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เจอสาวๆหน้าใหม่เพิ่มเติมมากกว่านี้หน่อยนะอาจจะเป็นสาวๆทางฝั่งของคนหัวส้วมก็ได้เช่นกันและในวันนี้นะครับผม guywalker หมดเวลาลงแล้วคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
Đêm ngay vô nhà thương, đêm ngay vô nhà thương, đêm ngay vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao giờ đây anh?